ลง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นัด ชนะ หนึ่ง เสีย แปดร้อยเก้า ประตู สถิติที่สุดย่ำแย่ของซานมาริโน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official ครับ วันนี้จะพูดถึงชาติหนึ่งนะครับผมที่ โอ้โห สถิตินั้นฟังดูก็น่าจะสุดอึ้งแล้วนะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นัดชนะ หนึ่ง เสีย แปดร้อยเก้า ประตูนะครับผมทีมทีมนี้คือทีมชาติซานมาริโนนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านี่คือทีมชาติที่อยู่อันดับสุดท้ายของ FIFA Ranking อันดับที่ สองร้อยสิบเอ็ด นะครับ พวกเขาเนี่ยคะแนนติดลบอยู่ที่ลบ สี่จุดศูนย์สาม นั่นเองนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นทีมที่อันดับแล้วดูแบบแย่ที่สุดนะครับผม แต่ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงพวกเขาสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าซานมาริโนเนี่ยเป็นประเทศที่มีประชากรไม่ได้เยอะนะครับ ราวๆเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน คนเท่านั้นนะครับ ที่ตั้งของพวกเขาเนี่ยอยู่บริเวณยุโรปตอนใต้แถบเทือกเขาเอเพนไนส์นะครับ ซึ่งถูกล้อมล้อมโดยอิตาลี นอกเหนือจากนี้ครับ ซานมาริโนเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นทีมชาติที่อยู่อันดับต่ำที่สุดในโลกแล้ว พวกเขายังครองสถิติเป็นชาติที่ไม่ชนะใครยาวนานที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับผม เพราะว่าตลอด สิบเก้า ปีครับนับตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยเอาชนะลิเทนสไตน์ไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ในเกมกระชับมิตรเมื่อ ยี่สิบแปด เมษายนในปี สองพันสี่ จนถึงตอนนี้พวกเขาไม่สามารถเอาชนะใครได้มาแล้วถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นัดนะครับ แต่นั่นก็คือครั้งในประวัติศาสตร์ของชาติเลยครับ แต่ว่ามันก็ยาวนานมาถึงเกือบ สอง ทศวรรษกันไปแล้วทีเดียวนั่นเองนะครับผม ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าซานมาริโนครับเป็นอีกหนึ่งทีมชาติที่หลายๆคนรู้สึกว่าอยากเจอมากที่สุดครับ และหลายคนก็คงตั้งคำถามนะครับว่า เอ้า แล้วในเมื่อมีประชากรเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน แบบนี้ในประเทศมีลีกให้เล่นไหม มีครับ ชื่อลีกของเขาครับนั่นคือคัมปิโอนาโตซัมมาริเนเซ่นั่นเองนะครับผมก็ในลีกเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสิบห้าทีมครับ ทีมที่โดดเด่นนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ดีนั่นคือเตรเปเน่กาลาซาโนแล้วก็คอสมอสนั่นเองครับ ซึ่งทางด้านของกาลาซาโนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มีนักเตะของทีมชาติซานมาริโนนั้นอยู่ในทีมเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แต่ถ้าพูดถึงซานมาริโนครับ ก็ประเทศนี้ครับ ก็ในการแข่งขันยูโรเนี่ยก็พวกเขาก็เตะไปสามนัดนะครับ อยู่กับเดนมาร์ก คาซัคสถาน ฟินแลนด์ สโลวีเนีย ไอร์แลนด์เหนือครับ ก็ยังไม่มีแต้มเลยแม้แต่แต้มเดียวครับ ก็อย่างที่บอกเลยครับว่าแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่นั่นเองครับ ทำไมถึงต้องพูดถึงซานมาริโนครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวที่แปลกนะครับ สิบเก้า ปีชนะได้เพียงแค่หนึ่งนัดนะครับ นั่นคือครั้งล่าสุดที่พวกเขาชนะ แล้วก็โดนยิงแบบเยอะจนน่าแปลกใจมากครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นัดชนะหนึ่ง เสีย แปดร้อยเก้า ประตูครับ สถิติของพวกเขาครับ ลงสนาม หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด นัดอย่างที่ได้บอกไปครับ ชนะหนึ่ง เสมอเก้า แพ้ หนึ่ง ร้อยแปดสิบแปด ยิงได้ ยี่สิบแปด เสีย แปดร้อยเก้า ประตูนั่นเองครับทางด้านของซานมาริโนครับก่อตั้งขึ้นมาครับในทีมฟุตบอลเนี่ยเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับแล้วก็เข้าร่วมการแข่งขันระดับทีมชาติอย่างเป็นทางการครั้งแรกในการคัดเลือกยูโร เก้าสิบสอง แล้วก็ในตอนนั้นครับในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ เนี่ยพวกเขาแพ้กับสวิตเซอร์แลนด์ไป สี่ประตูต่อศูนย์ แล้วก็หลังจากนั้นมาครับพวกเขาเจอกับใครก็แพ้ซะเป็นส่วนใหญ่จนเรียกว่าเป็นสมันน้อยเป็นหลายๆทีมที่ใครๆก็อยากเจอครับทีนี้ครับมาดูถึงซานมาริโนกันหน่อยนะครับว่าพวกเขาเป็นอะไรอย่างไรกันบ้างครับผู้จัดการทีมเขาครับก็คือฟาบริซิโอ คอสตันตินีนะครับก็เป็นชาวซานมาริโนครับวัย ห้าสิบห้า ปีครับก็คุมอย่างเช่นแบบยูเวนเนส โดกายา มูราตา ซานมาริโนสุนัขเตะของซานมาริโนครับเล่นอยู่ที่ลีกของซานมาริโนเกือบทั้งหมดนะครับยกเว้นเพียงแค่บางคนครับอย่างเช่นดานเต้ลอสซี่ดาวเก่าวัย สามสิบห้า ปีครับอยู่กับ Tropical Coriano ในลีกของอิตาลีครับรวมถึงทางฝั่งของฟิลิปโป ฟาบรีนะครับผมก็อยู่กับโอเบียในอิตาลีครับแล้วก็จะมีทางฝั่งของมาเซโล มูลาโรนีครับนักเตะวัย ยี่สิบสี่ ปีที่อยู่กับ Tropical Coriano เช่นเดียวกับสองแนวรุกครับอย่างนิโคโลนานี่ครับอยู่กับโอเบียแล้วก็ฟิลิปโปเบราดีครับอยู่กับซามาเรเซ่นั่นเองครับก็ต้องบอกว่าพอประเทศอยู่ใกล้กับอิตาลีครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมนักเตะนั้นถึงอยู่กับในลีกของอิตาลีแล้วก็ซานมาริโนครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยครับว่าเอ๊ะทำไมแบบผลงานถึงย่ำแย่มากขนาดนี้นี่ถือว่าเป็นการไขข้อสงสัยนะครับว่าเฮ้ยมันมีทีมชาติทีมหนึ่งนะที่ผลงานแบบแย่สุดๆแต่พวกเขาก็ยังคงจะยืนหยัดแล้วก็พร้อมสู้กับทุกทีมกันไปเลยเดียวครับอันดับหนึ่งของโลกคืออาร์เจนในตอนนี้ครับแต่อันดับที่ท้ายที่สุดอันดับที่สองร้อยสิบเอ็ดท้ายที่สุดของ FIFA Ranking นั่นคือซานมาริโนเคยได้ยินทีมชาตินี้ไหมรู้สึกอย่างไรกับการที่พวกเขานั้นใจสู้โอเคแหละว่าแพ้แทบจะตลอดอยู่แล้วครับคือแพ้ซะเป็นส่วนใหญ่แต่การที่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็พยายามฝึกปรือฝีเท้าขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยคิดเห็นอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์เกี่ยวกับซานมาริโนกันมาได้เลยครับคืออาจจะแพ้แบบ สามศูนย์ สองศูนย์ อะไรพวกนี้บ้างครับคือแบบยิงไม่ค่อยได้อะไรเขานะคือยิงได้แต่ละทีเนี่ยโอ้โหดีใจกันแทบแย่แทบแย่เลยทีเดียวฮะแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมชาติที่พวกเขาเนี่ยสู้กันได้เป็นอย่างดีครับคิดเห็นอย่างไรกับทีมชาติชาตินี้ก็คอมเมนต์กันมาได้แล้วกันนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสถิติที่สุดโหดมากครับสิบเก้าปีแล้วที่พวกเขาเนี่ยเอาชนะมาครั้งล่าสุดและนั่นคือครั้งเดียวที่พวกเขาเนี่ยชนะได้ตลอดการลงเล่นมาถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนัดครับเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official รายการนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ